เสียงธรรมยามอรุณ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศหาดใหญ่สงขลาเป็นช่วงเวลา ที่ได้กลับมาเติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุแห่งชีวิตเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพสิ่ง เป็นต้นธาตุต้นธรรม เป็นธาตุ แห่งอมตะ เป็นอมตะธาตุธาตุที่ไม่อาจ ปรากฏหรือสลายหายไปได้ เป็นธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นธาตุที่ไม่ไปไม่มา ไม่อาจยังให้เกิดและ ทำลายให้สลายไปเป็นอสังขตธาตุเป็นธาตุว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน เป็นสุญญตาธาตุเป็นธาตุเริ่มต้น แห่งธรรมและก็เป็นที่สุดจบแห่งธรรมหรือเป็นที่สุดจบแห่งทุกข์ ก็ได้ที่สุดจบแห่งอาการทั้งหลายก็ได้ เริ่มต้นและก็ที่สุดเป็นจุด หรือว่าเป็น อันเดียวกันเรียกว่า ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็น ธาตุตั้งต้นและก็เป็นธาตุสุดจบเพราะที่สุด อาการทั้งหลายที่ปรากฏก็สลายหายไป เหลือแต่ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นั้น ชื่อว่าเป็นนิพพานธาตุ เป็นธาตุสุดจบ ดังนั้นเราทั้งหลาย ผู้ขวนขวายแสวงหาความจริงด้วยความไม่รู้แจ้งความเป็นจริงนี้ก็ หลงไหลไปกับอาการ ก็คือนามธาตุรูปธาตุ มีความเห็นผิดว่านั่นเป็นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา เมื่อเห็นผิดตามความเป็นจริงแล้วก็แค่ทวนกระแสกลับมาเห็นถูกตามความเป็นจริงเท่านั้น ก็จะเป็น มัชฌิมาปฏิปทาหรือ เป็นการ ดำเนินทางที่ถูกต้อง เพื่อจบสิ้นการเรียนรู้จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยได้การที่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในนั้นเป็นมัชฌิมาปฏิปทา โดยความ เป็นแห่งธรรมก็คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิรวบสัมมา ทั้งเจ็ด ทั้งทั้งเจ็ดหรือทั้งแปดองค์ให้เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยสัมมาทิฏฐิ ด้วยความเห็นที่ถูกต้องเท่านั้น เมื่อมีความเห็นที่ถูกต้อง ความดำริถูกต้อง การพูดถูกต้อง การอ่านถูกต้อง อาชีพถูกต้อง ความเพียรที่ถูกต้อง สติถูกต้อง และสมาธิที่ถูกต้อง ก็เป็นไปพร้อม เพียงแค่ขณะจิตเดียวที่เกิด องค์ความรู้คือปัญญาสมาธิเท่านั้น ดังนั้นพุทธศาสนาจะเรียกว่าศาสนาแห่ง การตื่นรู้แจ้งความเป็นจริงก็ได้ เมื่อตื่นรู้แจ้งความเป็นจริง ความเป็นพุทธก็ เป็น เป็นชื่อขึ้นมา ชื่อที่ถูกต้องถูกทาง คือความเป็นพุทธ เรียกว่าปรากฏ ในองค์ความรู้ เมื่อปรากฏในองค์ความรู้ชื่อว่าตื่นขึ้นมา ตื่นจากหลับไหลไปกับนามธาตุรูปธาตุ หรือสังขารทั้งหลายอาการทั้งปวง เมื่อตื่นรู้ขึ้นมาก็จะ อิสระเบิกบาน ความเป็นจริงแห่งธรรมนั้น ก็จะสมบูรณ์ในความเป็นทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นศีล สมาธิปัญญาก็เป็นไปพร้อม การที่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในตอนนี้ก็คือตรงหน้านี้ ความเป็นไปพร้อมแห่งธรรม ก็จะสมบูรณ์ โดยเฉพาะ สิ่งที่เพิ่มเติมเรียกว่าเสริม หรือ เป็นการทำให้ธรรมได้สมบูรณ์ก็คือ ความมีองค์ความรู้คือปัญญาเท่านั้น เพราะศีลความปกติของจิตมีอยู่แล้ว ความตั้งมั่นของจิต ซึ่งก็เป็นปกติของจิตคือความตั้งมั่น เพราะจิตนั้น ไม่ไหวไม่หวั่น ไม่ปล่อยไม่มา ไม่เกิดไม่ดับ ก็เท่ากับคงที่ ความคงที่ตรงนี้ชื่อว่าตั้งมั่นจิตที่มีความคงที่ไม่ไหว ไม่ปล่อยไม่มา ไม่เกิดไม่ดับนั้น เป็น ความตั้งมั่น ความตั้งมั่นนั่นคือจิต ปกติจิตก็คือความตั้งมั่น เพราะนั้นตั้งศีลคือความปกติ และความตั้งมั่น เป็นสมาธิชื่อว่าเป็นอันเดียวกัน ขาดองค์ความรู้คือปัญญา เติมองค์ความรู้คือปัญญาด้วยการฟังธรรม ด้วยการน้อมจิตตาม พระธรรมคำสอน ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ตรัสรู้แล้วก็ชี้บอก ให้ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน การทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในก็จะรู้แจ้ง ตามความเป็นจริง สัมมาทิฏฐิก็ปรากฏเมื่อสัมมาทิฏฐิปรากฏสัมมาทั้งหมดก็เป็นไปพร้อมดังที่กล่าวแล้วเมื่อมรรคพร้อมเรียกว่าสมังคีมรรคสมังคี ก็ยัง ผลให้ปรากฏ เมื่อสัมมาทิฏฐิปรากฏสัมมาทั้งหมดปรากฏ เป็นหนึ่งเดียวกัน มรรคก็ชื่อว่ามีขึ้นแล้ว เมื่อมรรคมี ผลก็ตามมา ผลก็คือความรู้แจ้งประจักษ์แห่งจิต เมื่อรู้แจ้งจิตก็จะพบความจริงแห่ง ความเป็นจิตนั้นคือ ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ธาตุที่พ้นจากภาษาพ้นจากการไปการมาพ้นจาก สมมุติทั้งหมดชื่อว่า วิสุทธิธาตุวิมุตติธรรม เป็นไปพร้อมเช่นนี้แห่งธรรมนี้ ก็ชื่อว่า มีมรรคผลนิพพาน สมบูรณ์พร้อมณตรงหน้าตอนนี้ ดังนั้นเราทั้งหลาย จะตามหา แสวงหา เรียนรู้เพื่อ ความรู้แจ้ง ก็จงทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้นเมื่อตื่นรู้ได้ก็จบสิ้น จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย ก็จะพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ได้อย่างถ่องแท้แน่นอน ความเป็นแห่งธรรมก็สมบูรณ์พร้อม ความเป็นไปทั้งหมดก็ยุติลงตรงหน้า คือไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับไม่เป็นอะไรกับอะไรเพราะที่สุดไซ ก็คือความว่างเปล่าความว่างเปล่าจะเรียกว่าสุญญตาธาตุ หรือ อนัตตาธรรมก็ได้ความว่างเปล่าก็คือไร้ซึ่งตัวตนความไร้ซึ่งตัวตนก็คือ ความว่างความไร้ซึ่งตัวตนก็คือความเป็นอนัตตา เพราะนั้นอนัตตาธรรมได้แสดงความจริงอยู่ตลอดมาตลอดไปชื่อว่าอากาลิโก ความเป็นไปแห่งธรรมเช่นนี้ ชื่อว่าเป็น ความเป็นเช่นนั้น ตถาตาความเป็นเช่นนั้นผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมธรรม ที่ชื่อว่าตถาตา ความเป็นเช่นนั้น ผู้ถึงซึ่งความเป็นเช่นนั้นชื่อว่าตถาคต เพราะนั้นความเป็น ทั้งหมดสมบูรณ์พร้อมตรงหน้า ถึงความเป็นเช่นนั้น ก็ชื่อว่าเป็นตถาคตเพราะนั้นตถาคตเป็นศิษย์ แห่งทุกดวงจิตที่เข้าถึงความจริงคือความเป็นตถาตา เราทั้งหลาย ไม่ใช่เป็นอัตตาเราทั้งหลายไม่ใช่เป็น มนุษย์เป็นเทพเป็นพรหม เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรก เราทั้งหลายไม่ได้เป็นภาชนะใดเราทั้งหลายคือจิตเพราะนั้นจิตคือความสมบูรณ์แห่งความเป็นธรรมเพราะจิตนั้นเป็นธาตุตั้งต้นเป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดแห่งสรรพสิ่ง ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้ก็จะรู้แจ้งธรรมดังที่กล่าวไปแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้เราทั้งหลาย จงเชื่อมั่นในพระธรรมคำ สอน ในสัจจะความเป็นจริงที่แสดงความจริงอยู่ตลอดมาตลอดไป ก็ตรงหน้าตอนนี้เป็นเช่นไรก็รู้แจ้งความจริง ตามความเป็นจริงเช่นนั้นก็จบสิ้น การศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถ่องแท้แน่นอนได้อย่างถาวร ไม่กลับกำเริบอีก <coughs> ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพลั่ง ด้วยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดจงแผ่ออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามในโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับด้วย มนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยแรงอาฆาต พยาบาทใดด้วยพลัง หานใดๆด้วยสัจจะใดด้วยความไม่รู้ใดขอให้มลายหายสิ้นไปเถิดด้วยการซึมซับ องค์ความรู้นี้จงบรรลุธรรมโดยฉับพลันพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้แล้ว จงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะทำหน้าที่ช่วย สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณให้พ้นจากวัฏฏะทุกข์เป็นการปิดวัฏฏะให้จบสิ้นในยุคนี้ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้อง ทั้งหมดอันเป็นสัจจะแห่งความเป็นพุทธะเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นการทำหน้าที่อนุนามครั้งสุดท้าย ไปด้วยกัน ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ด้วยเทินและ ด้วยสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดที่บริสุทธิ์หมดจด จงเหนี่ยวนำกาย จงเหนี่ยวนำ สัพพะดวงจิตดวงวิญญาณที่มีเป็นกายหยาบก็คือมนุษย์ หันเข้ามาฟังธรรมะ ของพระอาจารย์ และก็ได้รู้แจ้ง บรรลุธรรมโดยฉับพลัน ทุก ทุกดวงจิตด้วยเถิด